ทองคำร่วงลงราคาเหลือ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในการเจรจาการค้าสหรัฐจีนที่คลี่คลายลงทำให้ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงและส่งผลต่อการลดค่าเฟดลดดอกเบี้ยในพุธนี้ ราคาทองคำร่วงลงต่ำกว่า 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยเหตุผลหลักคือการคลี่คลายของสัญญาณความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนทำให้ทองคำแท่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่น่าดึงดูดใจน้อยลงขณะที่นักลงทุนรอคอยการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เฟดในสัปดาห์นี้ ราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold ร่วงลงแรง 2.7% มาอยู่ที่ 4,002.29 ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อเวลา 13:45 น.ตามเวลาฝั่งตะวันออกสหรัฐ 17:45 น. GMT และถูกลงต่ำกว่า 3,970.81 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงการซื้อขายต้นวัน ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม เดวิด เมเกอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายซื้อขายโลหะของ High Risk Future กล่าวว่า ข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่อาจเกิดขึ้นบ่งชี้ว่าความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำลดน้อยลง ราคาทองคำได้พุ่งขึ้นไปที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 4,381.21 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม แต่ปรับตัวลดลง 3.2% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสองประเทศเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกที่ผ่อนคลายลงคณะผู้เจรจาจากสหรัฐและจีนได้สรุปกรอบข้อตกลงเมื่อวันอาทิตย์เพื่อระงับภาษีนำเข้าที่สูงขึ้นของสหรัฐและเลื่อนการควบคุมการส่งออกแร่หายากของจีนออกไป ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะพบกันในวันพฤหัสบดีนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงการค้าเพิ่มเติม เจฟฟรีย์ คริสเตียนหุ้นส่วนผู้จัดการของ CPM Group กล่าวว่า นอกจากแรงขายทางเทคนิคแล้ว ทองคำยังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงเนื่องจากความตึงเครียดทางการค้าที่คลี่คลายลง ซึ่งความตึงเครียดดังกล่าวทำให้ราคาทองคำขยับขึ้นจาก 3,800 ดอลลาร์สหรัฐเป็น 4,400 ดอลลาร์สหรัฐในช่วง 3 สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม ตลาดคาดการณ์ว่ามีโอกาส 97% ที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันพุธนี้ ซึ่งทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย แต่มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในสภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำ แม้ว่านักวิเคราะห์และนักลงทุนส่วนใหญ่มองว่าทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นอีก แต่นักวิเคราะห์บางส่วนยังคงตั้งข้อกังขาเกี่ยวกับความยั่งยืนของการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ นักวิเคราะห์ของ Capital Economics ได้ปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำลงเหลือ 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในสิ้นปี 2569 ซึ่งเป็นการลดคาดการณ์ที่มากกว่าคาดเป็นอย่างสมควร ราคาทองคำที่พุ่งขึ้น 25% นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมนั้นยากที่จะหาเหตุผลมาอธิบายได้เมื่อเทียบกับการเคลื่อนไหวครั้งก่อนๆในช่วงที่ราคาทองคำพุ่งขึ้น ตามที่นักวิเคราะห์ของ Capital Economics กล่าว ด้านราคาโลหะอื่นๆ ก็ได้รับผลกระทบด้วยดิ่งลง 4.8% มาอยู่ที่ 46.28 ดอลลาร์ต่อออนซ์แพลทินัมลดลง 1.1% มาอยู่ที่ 1,587.92 ดอลลาร์ และแพลเลเดียมลดลง 2.6% มาอยู่ที่ 91.34 ดอลลาร์ แต่ละครั้งที่ราคาทองคำเปลี่ยนแปลงก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนและนักวิเคราะห์ตลาดต้องสนใจอย่างมาก จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้วันนี้ คุณคิดยังไงกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้ คุณคิดว่ามันจะเป็นแนวโน้มไปไหน ช่วงนี้คุณมีแนวทางการลงทุนอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำในช่วงนี้ ชวนคุยกันในกลางคนกันเลย